สวัสดีครับภาคินัยสิงหะสวเมธีนะครับเป็น Product Specialist ของ Gold Integrate นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเจ้าตัว HYPTEC HT นะครับในรุ่น Luxury นะครับแต่ก่อนอื่นในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของตัวการใช้งานนะครับตัวจอกลางสำหรับการตั้งค่าอุปกรณ์เสริมในตัวรถนะครับก็จะมีหลากหลายมากมายเลยนะครับเราจะเห็นปุ่มดอกจันที่ตัวพวงมาลัยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับซ้ายกับขวานะครับเราสามารถกดที่ดอกจันค้างไว้นะครับเพื่อสามารถสลับตัวเมนูนะครับ shortcut ต่างๆได้อย่างสมมติทางด้านขวาผมกดไปขอเปลี่ยนเป็นพาโนรามาในคลิกเดียวนะครับกดเสร็จสิ้นด้านซ้ายกดมาอีกทีนึงนะครับ ก็ปรับเป็นสลับวิวแผงหน้าปัดนะครับแบบนี้เนาะเมื่อเรากดใช้งานนะครับหรือเราจะตั้งค่าตรงนี้ก็ได้นะครับเหมือนกันกับที่เรากดตรงนี้เลยเนาะ ถ้าเรากดใช้งานนะครับก็จะมีการปรับนะครับตั้งค่านะครับ ต่างๆขึ้นมานะครับเกี่ยวกับตัวรถนะครับแบบนี้นะครับตามที่เราตั้งค่าไว้เลยนะครับถือว่าเป็นปุ่ม shortcut นั่นเองนะครับที่ให้ความสะดวกสบายในการใช้งานอย่างมากนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในหมวดหมู่ของการล็อกหน้าต่างนะครับล็อกความเร็วรถนะครับ เมื่อความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำการล็อกรถโดยอัตโนมัตินะครับปลดล็อกอัตโนมัตินะครับหลังจากที่รถจอดเข้าเกียร์ P นะครับแล้วก็การปลดล็อกแบบ Active อัจฉริยะนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานกุญแจอัจฉริยะนะครับ IBCM ถ้าเราอยู่ใกล้ประตูนะครับประตูรถทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกปลดล็อกออกนะครับโดยอัตโนมัติเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นการล็อกแบบ Active อัจฉริยะนะครับก็คือเป็นฟังก์ชันของ IBCM เช่นเดียวกัน ในกรณีที่เราเนี่ยเดินออกห่างจากตัวรถนะครับประมาณ 5 เมตรนะฮะก็จะมีการล็อกประตูนะครับทั้ง 4 บานจะล็อกอัตโนมัติเลยนะครับต่อมานะครับจะเป็นฟังก์ชันในการปิดหน้าต่างอัตโนมัติเมื่อล็อกรถนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันฝาท้ายไฟฟ้านะครับต่อมานะครับก็จะเป็นประตูด้านคนขับนะครับจะปิดเมื่อเหยียบเบรกนะครับก็อันนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าในกรณีที่ เป็นประตูไฟฟ้านะครับเราขึ้นมาในรถเราไม่อยากจะเอื้อมมือเพื่อที่จะไปปิดประตูนะครับเราสามารถเหยียบเบรกด้านคนขับนะครับจะปิดมาได้เลยนะครับเฉพาะด้านนี้นะครับต่อมานะครับในเรื่องของที่ปัดน้ำฝนนะครับอัตโนมัตินะครับอันนี้เราสามารถตั้งค่าเป็นแบบเซนซิทีฟได้นะครับว่าตกแรงตกเบานะครับการปัดน้ำฝนจะทำงานยังไงอันนี้เราสามารถตั้งค่าควบคุมได้นะครับและก็ยังมีโหมดบำรุงรักษานะครับเปิดใช้งานการบำรุงรักษาเนี่ยก็จะมีตัวที่ปัดน้ำฝนนะครับจะขึ้นมาแบบอัตโนมัตินะครับแบบนี้เลยนะครับและถ้าเราเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรา สามารถกดปิดแบบนี้ได้นะครับตัวก้านปัดน้ำฝนก็จะเลื่อนลงมาให้อัตโนมัตินะครับเราสามารถตั้งค่านะครับแรงลมได้นะครับในกรณีที่เราตั้งค่าในโหมดอัตโนมัตินะครับบางคนชอบแรงเยอะนะครับบางคนชอบแรงน้อยนะครับก็สามารถที่จะปรับได้นะครับตั้งแต่ต่ำกลางสูงเลยนะครับเนาะแล้วก็เครื่องปรับอากาศแบบอบแห้งในตัวนะครับอันนี้เนี่ยก็ทำให้เครื่องปรับอากาศหรือว่าตัว คอยเย็นนะครับ ช่วยลดความชื้นกลิ่นอับนะครับ แล้วก็พวกเชื้อราต่างๆเนี่ยในตัวรถได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ปลดล็อกการระบายอากาศนะครับ ก็เมื่อเปิดใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เครื่องปรับอากาศก็จะระบายอากาศโดยอัตโนมัติ เมื่อปลดล็อกด้วยกุญแจนะครับ เมื่อเราปลดล็อกด้วยกุญแจนะครับ เขาก็จะทำการระบายอากาศนะครับ ไว้รอแล้วนะครับ ต่อมานะครับ การตั้งค่าการระบายอากาศอัตโนมัติภายในรถนะครับ อันนี้เนี่ยตัว HYPTEC HT นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพรีเมียมหรือ Luxury นะครับ จะมีเซ็นเซอร์วัดความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราอยู่ในรถนานๆเนี่ยเราหายใจออกมามันคือคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหมครับ และคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเมื่อเราสูดกลับไปมันจะทำให้เราเกิดอาการเหนื่อยง่วงเมื่อยล้านะครับ และรู้สึกว่าการขับขี่เนี่ยมันอาจจะเกิดการหลับในขึ้นได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีการเปิดอากาศนะครับ ภายนอกหมุนเวียนเข้ามาจากนอกรถเข้ามาภายในรถแบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันครับสำหรับความปลอดภัย แต่ถ้าใครไม่ชอบนะครับ ชอบแบบว่าเปิดปิดเองก็ได้นะครับ ไม่แคร์ no สน no care ก็สามารถปิดฟังก์ชันใช้งานนี้ได้นะครับ เอกสารแนบอื่นๆนะครับ การชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายนะครับ สามารถที่จะเปิดปิดได้จากตรงนี้เลยนะครับ หรือเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงครับ จะเป็นการปิดแบตเตอรี่ทั้งรถเลยนะครับ ก็สามารถกดปิดได้เลยนะครับ แล้วก็พรึบไปเลยนะครับการดับเครื่องนั่นเองนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเริ่มคุ้นเคยกับฟังก์ชันพวกนี้แล้วนะครับ ยังไงเนี่ยลองใช้กับรถของท่านได้นะครับ แล้วก็ใช้เลือกปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานของท่านได้เลยนะครับ